นี่อันนี้ผมพูดในเอ้ยอันนี้ผมพูดในความรู้สึกจริงๆนะ
อ่า
ผมคิดว่ามันจะออกจริงๆห้าเจ็ดนั่น ผมไปซื้อทุกเจ้าคืออั้นทุกเจ้าเลยมาแน่ว่ะงวดนี้มาแน่ ผมเลยไปไล่ตามลอตเตอรี่ทุกที่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณไปไปถามถามคนขายลอตเตอรี่ใช่ไหมเขาเขาบอกว่าเขาอั้น
ใช่
เขาพูดยังไม่จบหรือเปล่าเขาปวดขี่เปล่าเขาอั้นตอนคุณซื้อน่ะ
ไม่ไม่ ผมว่างวดนี้แหละมาแน่เพราะว่าแปดแปดมาแล้วแต่มันไปออกธนาคารออมสิน
อย่าไปเชื่อไปไปครับเห็นไหม
เอ้ย เราอยู่ได้ด้วยความหวังคุณจะไปกลัวอะไรเนี่ย
คุณเชื่อไปไปโอเลโอเห็นไหมคุณคุณถูกหวยกินงวดก่อนนี่ แต่ถ้าเกิดคุณเชื่อนุกธนดลเห็นไหมตามเพลงเมื่อกี้ซื่อสัตย์มากอะยังพ่อได้ปู นั่นมาเอา
โอ้ยสิไปบอกน้ำเขา
ซื้อเสือมาถึงจะไม่ได้ปูทำอะไรกันแต่เราก็นั่งกินข้าวได้เอาไปทะเลได้ไหมไปทะเลแล้วก็ไปปูไปเขาก็ไปปู
ป้าทำไม
ถ้าเขาถ้าเขาห่างกับปูไม่ได้
ทำไมวันนั้นตอนซื้อสิบห้าใบหวังว่าจะเอาเงินเก้าสิบล้านน่ะบริหารเงินแล้วนะเก้าสิบล้านมันจะทำอะไรบ้าง เป็นไงทีนี้
นี่แหละครับช้างเท้าหน้าที่คู่ควรที่จะเป็น
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาได้เงินมาเก้าสิบล้านปุ๊บ แบ่งให้ผมไปแล้วแปดสิบเก้าล้าน
เฮ้ย
ที่เหลือที่เหลือ พี่ป๊อปพี่แก้มพี่อบแบ่งไปอีกคนละล้านโอ้ยหมดเลยเหรอนุ๊กเก้าสิบล้าน
เดี๋ยว แปดสิบเก้าล้านก็เหลือล้านหนึ่งสิเขาสามคนจะไปเอาคนละล้านได้ยังไง
ไม่ล้านหนึ่งเขาแบ่งกันเนี่ยสามคนอ่า
แล้วผมเหลืออะไรเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึงคุณจะเอาไปแปดสิบเก้าล้านไม่เป็นไรผมไม่เหลือก็ช่างเดี๋ยวผมอยู่กินกับคุณทั้งตลอดชีวิตก็แล้วกัน
ไม่ได้ ให้แล้วคือให้เลยสิ